อ๋อทีหนึ่งประกาศอะไรนั่นออผมไม่ได้ยิน,น,นก็นี่คือการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ตลอดเวลามากเลยว่าใครเจ็บใครตายเนี่ยมนไม่ก็ได้ไปดูไปเยี่ยมเท่าไหร่เพราะรอะไรเพราะในช่วงที่เขาเป็น,ปนสบายๆเราช่วยเขาเต็มที่แต่เขาไม่ตอบสนองเนี่ย ก็เหมือนเหมือนด้วยเราใจดําไม่ใช่นะแต่ในช่วงที่มีชีวิตปกติเนี้ยเราหน้าที่ทําที่ชักชวนมาปฏิบัติธรรมคณะที่ปฏิบัติแล้วก็ยามใส่ใจให้ดูแลทุกอย่างแล้วแต่เวลาชวนไม่มาปฏิบัติก็ไม่สูญกันให้ทานก็ไม่สูญกันรักษาศีลก็ไม่เอาป่วยให้เจ็บป่อยให้ตายไปเลยดูเหมือนว่ามันจะโหดไปไหน่อยนะ เพราะงั้นเราเสียเวลาเยอะเลยใช่ไหมมันรู้เอาเวลาไปแล้วคนนั้นตายเดี๋ยวคนนี้เป็นเดี๋ยวไปส่งสูงเดี๋ยวไปสวนสูงนีเราจะเวลาที่ไหนกะโดดเราจะเอาเวลาที่ไหนไปใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้มาก,นะาาาาาากมายนะดังนั้นก็ลองใช้สติปัญญารวมกันว่าเราจะจัดการเรื่องรูปพออยู่ได้อย่างไร เช่วยกันไม่ให้มันทุกข์ทรมานเกินไปเราจัดการเรื่องปัจจัยสี่ที่เรจะดูแลรูปให้ให้อยู่ได้เนี่ยแต่ไม่ถึงสบายเกินไปนะถ้าสบายเกินไปมันก็เราก็จะไม่เห็นทุกข์ชัดเพราะนั้นก็เราก็ต้องให้มันดูทั้งสองข้างเรามาปฏิบัติวัดดดยลำบากใช่ไหมเดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวลินกวนเดี๋ยวเสียงอะไรเยอะแยะหมดเาไม่สบายก็เห็นชัดมากเลยนะ พอลงไปปฏิบัติเราก็จะเห็นตรวนี้ชัดความไม่สบายเป็นอย่างนี้เอาความสบายม,ามันก็จะเห็นทั้งสองข้างพอเราเห็นว่า,าลักษณะความ <c oughs> ไม่สบายไม่พอใจมันมีแล้วเราก็แสวงหาอีกทางหนึ่งมองหาอีกทางหนึ่งไม่ใช่แสวงหานะีมองหาทางตรงข้ามแล้วสุขเวทนาเป็นอย่างไรความสบายใจเป็นอย่างไรเรามีสิทธิจะหาอยู่แล้วนะก็เห็นทั้งสองข้างบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าในที่สุด เราก็จะเห็นว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นภาระหน้าเบื่อหน่าย<ม>ใช่ไหมเราก็จะไม่หลงอินทั้งสุขไม่หลงเกลียดทั้งทุกข์หน้าเบื่อได้ทั้งสองอย่างในที่สุดเราก็จะไม่พอกพูนเรื่องอะไรที่มันเป็นสุขจะไม่พอกพูนไม่สั่งสมเรื่องอะไรที่มันทําให้ทุกข์เราก็จะไม่พอกพูนไม่สั่งสมแต่จัดการชีวิตให้มันสมดุลระหว่างสุขทุกข์ พออยู่ได้ตัวนี้เกิดปัญญา,าทีนี้ถ้าหากว่าเดี๋ยวนี้คุณก็หลงประเด็นนะที่เขาตั้งสำนักหลักแหล่งขึ้นมาพยายามจัดสรรเรื่องปัจจัยสีเนี่ยให้เลื่อนรู้เลยไปจัดริทิสไปจัดที่โรงแรมไปจัดที่รีสอร์ตอย่างนี้น,นะอาดาจัดริทิตกันโอเก็บค่าคอร์ีสามพันห้าพคอร์สเป็นหมื่นอย่างเงี้ยมีอะไรพร้อมอยู่ในนั้นสิ นี่เขาเรียกว่ากรรมฐานสาหรับเทวดาไม่ใช่สําหรับมนุษย์ตรงนั้นพวกนี้ต้องการรักษาสวรรค์ให้ยาวๆพวกนี้ก็จะมีอันจะกินพวกที่มีผู้ผู้ที่มีอันจะกินทั้งหลายเขาจะคอดกันเนี่ยอันไหนที่า่าไม่เข้าสเปคเขาที่เขาไม่ไปอืมเขาไม่เห็นว่าดอยนี่เขาหนีแล้วกันะไม่อยู่ไม่ได้แต่มีแต่วพวกเราเขาอยู่ทนปฏิบัติก็ได้เห็นความจริงเหล่านี้ชัดขึ้น เราก็รู้สึกเบื่อหน่ายในการที่จะสุขในการที่จะทุกข์แต่ไม่ทิ้งสุขไม่ทิ้งทุกข์ใช้สุขใช้ทุกข์แต่ไม่ติดเท่านั้นเองใช่ไหมเราแบกน้ําก็หนักแบกไฟก็หนักแต่จะทิ้งน้ําก็ไม่ได้เดี๋ยวมันหิวขึ้นมาต้องกินนะจะทิ้งไฟก็ไม่ได้เดี๋ยวจะุงข้าวต้มแกงหรือจะส่งแสงสว่างมาก็ต้องใช้มันแต่ก็ต้องทนร้อนความร้อนของไฟ <c oughs> แต่ทนความเย็นของน้ําให้ได้เพราะเราต้องใช้เขาอะ สุขทุกขนะ์นั่นกทิ้งมันทั้งสองอย่างเลยทึงเวลากินก็ไม่ได้กินแล้วงถึงเวลาะจะอาบก็ไม่ได้อาบแล้วเพราะไม่มีทั้งน้าไม่มีทั้งไฟมันมีทั้งสุขมันมีทั้งทุกข์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสุขทุกข์เป็นเครื่องมือในการดํารงชีวิตไม่ใช่เป็นอุปสรรคแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องติดต้องเสพแต่ใช้มันแต่พอดีอน้ําก็ไม่ใช่ใช้มันตลอดเวลาใช่ไหม ไฟก็ไม่ได้ใช้ตลอดใช้เป็นบางครั้งที่จําเป็นสุขก็ใช้เป็นบางเวลาที่จําเป็นทุกก็ใช้เวลาบางเวลาที่จําเป็นเช่นเวลาทําการทํางานเรา,ารจะสุขให้ทํา,างานจะมีความสุขนี่ยากนะมันต้องแบกต้องหามต้องขึ้นต้องลงต้องหนักถ้าไม่ทําก็ไม่ได้ไม่มีจะกินใช่ไหมแต่ต้องทำมันก็ทุกอะก็ต้องยอมทุกนี่คือการใช้ไฟให้เป็นประโยชน์ <c oughs> นี่เพราะฉะนั้นเองอยากจะให้เห็นว่า สุขทุกทางกายถ้าเราใช้แต่พอดีจะทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็งแล้วก็ทำประโยชน์ได้เยอะแต่ส่วนที่ว่าจะอายุยืนไม่ยืนอีกเรื่องหนึ่งคุณรประเด็นแต่ว่าในช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยขอให้ทำประโยชน์ให้มากที่สุดเท่านั้นเองส่วนจะทําได้มากเท่าไหร่นานเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะเราไม่สามารถไปกําหนดวิบากกรรมอะไรในอดีตของเราได้เขาให้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะเสร็จแล้ว เมื่อเราจัดการเวทนาเป็นมันถึงจะไปจัดการเรื่องสุขเรื่องทุกข์เป็นแต่ถ้าเราจัดการกับเวทนาสุขทุกข์ไม่เป็นเราก็จะไปจัดการกับสติสมาธิปัญญาไม่เป็นเหมือนกันต้องการที่มีศีลศีลแปลว่าความเรียบร้อยความปกติความเป็นระเบียบความ มุดงามความอ่อนโยนเป็นเป็นลักษณะของศีลทั้งหมดใช่ไหมมาเข้ามาศิลปะเขามา,า,เขามาจากเดียวกันมีศิลปะในการใช้ชีวิตในฝ่ายรูปมีศิลปะในการบริหารร่างกายมีศิลปะในการบริหารการอยู่การกินการหลับการนอนได้ดีอันนี้คือศีลที่เป็นปรมัตนะแต่ว่าศีลสมมุติคือศีลสังคมเรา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 ,เราทิ้งมันมานานแล้ว คือเมื่ความมันข้ามข้ามพ้นก้าวนั้นไปแล้วเราไม่ต้องไปวอรี่สินห้าสินแปดที่เราข้ามพ้นมาแล้วแต่เราปรจัจจุบันนี้เราำการปฏิบัติในอริยกันดศีลคือศีลของพระอ,อริยะคือมาสนใจจัดการในรายละเอียดของชีวิตให้ดีทำไ,ไงไม่ให้เขาทุกข์เกินไปทำไงไม่ให้เขาสุขเกินไปสุขเกินไปก็ถอนออกมาทุกข์เกินไปก็ถอนตัวออกมามาอยู่ที่ตรงพอดีตรงกลางพอดีเท่าไหร่ พอดีเท่าที่ท่าทนทนได้อะเพราะนั้นความเป็นกลางความพอดีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะอย่างพอดีของพระยายลันเนี่ยอาจจะต่างกับความพอดีของยายแต๋วเพราะอะไรเพราะยายลันเป็นชาวไร่ชาวนามาก่อนต้องจะมีความอดทนสูงกว่านะไอ้ทุกมาก่อนะมันก็มีความอดทนสูงความพอดีของพระยายลันจะสูงกว่า,วาเข้าใจเนียฮะเออเข้าใจเพิ่งอ <c oughs> ินเห็นไหม อย่างพ่อเต๋วเนี่ยโอ้จะนั่งนานเป็นชั่วโมงแบงบพ่อ่รันโดยที่พริฉันทําไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเคยทํางานในออฟฟิศทํางานในนั่งนั่ง,งยืนยืนอยู่กับออฟฟิศกับที่สบายมาก่อนใช่ไหมเราไม่ได้ไปตากแดดตากแดงแบกบหางอะไรหนักหนุนตอนนั้ความพอดีสังพ่อใหญันมีสิบหนึ่งพ่อต๋าก็อาจจะเหลือห้าอย่างเนี้ยฉันพอดีแค่นี้แล้วนะทนได้แค่ห้าเท่าน,นั้นนะสิบอย่างแกใช้ทนไม่ไหวนะเนี่ยฉันทนได้ห้านาทีจะนั่งได้สิบนาทีอย่างอย่างพ่อใหญันเนี่ยไม่ได้อะ อันนี้เขาเรียกว่าที่จะมาใช้เขาาหนดมาอย่างนั้นเราเนี่ยเป็นผู้สร้างไม่ใช่เขากําหนดมาแต่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาเราเป็นผู้สร้างเข้ามาแหละแต่ว่าเราไม่รู้ไงเรามื่จะดูเฉพาะจุดนี้ดังนั้นเองพอเรารู้ข้อมูลของสัจธรรมนี้แล้วเนี่ยมันใช้ชีวิตจะสุขก็สบายจะทุกข์ก็สบายความว่าสบายมันเหนือสุขเหนือทุกข์นะ คำว่าสบายเนี่ยไม่ใช่สุขไม่ทุกข์แต่ว่าสบายมันบอกไม่ถูกว่าสบายคืออะไรเบามันโปร่งเยอว่าสุขก็ไม่ใช่พราะฉันเบาฉันบปร่งแต่ร่างกายฉันก็ป่วยอยู่นะฉันก็ป่วยหนักแต่ใจฉันสบายเพราะสบายอาการของจิตอันนั้นเองในจุดนี้คําว่าสบายท่านใช้ว่าเหนือสุขเหนือทุกข์ท่านใช้คำบรมบรมไม่สุข หรือในสัมภัณย,ายามีอยู่คำหนึ่งเขาว่าสบายะใช่ไหมที่ว่าวันก่อนน่ะศาตกะศส,สัมภยะสบายะสัมภัยะคือทําให้สบายโคจระสัมภัยะให้กิจเขาเราโคจรอ,อยู่ในลูกเดินหนังก็พอไม่ต้องไปโคจรในอดีตอนาคต <c oughs> แล้วก็อสม,มุหะสัมภัยะทุกครั้งที่จะลุกนั่งย่างเดินไปที่ไหนอย่าลืมมองย้อนหลังอสม,มุหะนี่นะ ในส่วนใหญ่เราไปข้างหน้าทางเดียวเนาะลืมของอยู่เลยเอะของไปไว้ไหนลืมมองเย้อนหลังลืมเรือยลึกอะอะมาก็เป็นบ่อยคอนี้เขาคจะมีข้อบกพร่องของมันเยอะแหละแต่ก็แก้ไขบ่อยๆดังนั้นทุกคนะมีอุปสรรคปัญหาแต่ว่าคนที่รู้จักข,ข,ขยันแก้ไขบ่อยๆนั้นแหละคนนั้นก็จะทุกน้อยลงเรื่อยๆอันนั้นเรื่องนี้ขอให ไปจับจุดของการปฏิบัติให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาโยมแยกตัวไปประเดี๋ยวมาถึงไม่ได้ตามไปดูเท่าไหร่เพราะอะไรให้ไปทดลองสติปัญญาของตัวเองถ้ามาทามช่วยอยู่ตลอดโยมก็อ่อนแอเพราะไม่มีสติปัญญาของตัวเองใช่ไหมพึ่งตัวเองไม่ได้ไมีแต่พึ่งอาจารย์นะทีนี้มันก็จะทําให้เราหนักทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าหากปล่อยให้โยมไปทําเองนะดูว่าโยมมีความจริงใจแค่ไหนทำตัวเองอยู่กับตัวเองเป็นไหมนะความตั้งใจบางทีเราตั้งใจเห็นครูบาอาจารย์เราตั้งใจ พอครูบาอาจารย์รับหลังก็ทําอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำอย่างเงี้ยนี่ไม่มีความจริงใจแล้วปฏิบัติก็จะไม่ก้าวหน้าถึงเราไปช่วยก็ไม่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 มีประโยชน์เพราะว่าเขาไม่จริงใจกับตัวเองถ้าจริงใจกับตัวเองหมายความว่าครูบาอาจารย์อยู่ไม่อยู่ก็ตามฉันก็ปฏิบัติเหมือนเดิมอันก็ทําได้เหมือนนี่ก็เรยพึ่งตัวเองได้ละเพราะนั้นเองก็เวลาปล่อยให้ปฏิบัติก็จะไม่ได้ตามรบกวนหรือไปสอบารมณุมันัก เช้าเย็นบอกกันอย่างเงี้ยก็จะทําให้เราได้รู้จักเฮ้ยเราอยู่คนเดียวไม่มีใครกระตุน้นกระเตื้องนี้เราก็อยู่รู้ได้นะต่อไปอยู่คนเดียวรูปไม่มาผัวไม่มาแฟนไม่มาเพื่อนไม่มาหาก็มีความสุขเพราะฝึกอยู่คนเดียวเป็นแล้วแต่ถ้าหาไม่จริงใจกับตัวเองนี่ต้องมีคนมาคอย ดูแลเอาใจใส่เวลาแก่แล้วลูกสาวไม่มาลูกบ่าวไม่มาแฟนไม่มาเพื่อนพ้องไม่มาหาซึ่งเหงาเราทีนี้อยู่ไม่เป็นแล้วต้องโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้มาเอาใจอยู่เลยน,นี่เขาเรียกงยังไม่รักตัวเองเพอถ้ารักตัวเองหืานคนต้องฝึกตัวเองให้อยู่คนเดียวได้ไม่มีใครมาสนใจนอนเจ็บอยู่คนเดียวก็มีความสุขเนย่ยง้องต้องทําขนาดนั้นได้เพราะนั้นเราก็ต้องฝึกอยู่คนเดียวตั้งแต่เราปฏิบัตินี่แหละ เวลาเราปฏิบัติแล้วเราอยู่คนเดียวเป็นยังไงอยู่หลายคนเป็นยังไงมันจะเกิดการเปรียบเทียบอยู่หลายคนหรือสองคนขึ้นไปมันรู้สึกเป็นภาระเราใช่ไหมต้องดูแลเทคแคร์ care, ต้องเอาใจใส่ต้องพูดตรงจาต้องอะไรต่ออะไรอุ้เป็นภาระร <Okay. S 1> ู่งึกลำคานไม่ยา่ลำคานนี่ <laughs> รู้สึกเฉยๆแต่ว่ามันจําเปน็นก็จะเป็นต้องทนหน่อยตนเองคือเข้าไปได้ซักกดีอะไร เออถ้าเข้าไปจริงๆไม่มาหาเลยเราก็ชักหง่อยเหมือนกันร้องไห้ร้องห่งไปไม่มาหาฉันเลยนานแล้วเนี่ยเป็นไงเนี่ยพ่อใหญ่ไม่มาหลายวันตอนนั้นคือมาทุกวันนะเดี๋ยวนี้ไม่มาเลยเป็นไงชักคิดเลยนะเพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรนิดนิด,นดหน่อยห่อยเนี่ยถ้าเราสังเกตดีดีนะอ่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่ความเกี่ยวพันเนี่ยมันสูงมากในอุปทานของเราพอเรามาปฏิบัติอย่างนี้เราเริ่มรู้วิธีอ่ะถึงยังจะทําไม่ได้แต่รู้วิธี ถึงเวลาจําเป็นจริงๆฉันก็อยู่ของฉันเองได้นะเรารู้วิธีอยู่นั่นคือใจต้องอยู่วิธีเอาใจให้อยู่นั่นคือสําคัญท่านใช้คาว่าจิต,ตวิเวกกายยังวิเวกก่อนหมายความว่าสงัดกายไม่มีอะไรมาลบกวนเราก็ไม่สร้างเรื่องให้คนอื่นมาลบกวนถ้าไม่สร้างเรื่องไปลบกวนคนอื่นเป็นกายวิเวกพอกายวิเวกเข้มแข็งเกิดจิตวิเวกค,คือจิตมันไม่อยากจะยุ่งกับอารมณ์ อะไรเรื่องคิดในฝ่ายกูศลขึ้นมาก็ไม่อยากยุง่งคิดฝ่ายกูศลขึ้นมาก็ไม่อยากยุง่งคิดฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันก็ไม่อยากยุง่งไม่ยุ่งกับจิตที่เห็นจิตที่สะอาดบริสุทธิ์เฉยๆเนี่ยเป็นของวิเศษเลยพอมีอารมณ์อะไรขึ้นมานี่เราเราเหมือนกับแขกมาเยี่ยมเราอะ,อะทั้งแขกดีแขกชัว่วทั้งแขกดีแขกดอยมา <laughs> มาเยี่ยมเลยทีนี้ไอความทั้งคิดดีคิดชัว่ว มันก็มายเยี่ยมต่แขกข้างนอกนี่พอหนีได้จะไปแขกข้างในหนีได้ไหมไม่ได้ไปที่ไหนมันตามติดเลยไอแขกข้างในเนี่ยอยู่ในป่าคนเดียวพระอยู่ในป่าคนเดียวก็ยังมีแขกไปเยี่ยมวิวจัากมันนะเดี๋ยวก็ลงโดยมาก็ไปตามแขกเลยทีแขกจุงไปแล้วตามความรู้สึกพอใจไม่พอใจอันนี้ส่วนนี้สําคัญเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่คนเดียวให้ดูรูปน้มดูความสบายกายไม่สบายกาย ไว้ก่อนอถ้าไหนไม่สบายก็ปรับให้มันสบายอันนั้นมันมันสบายแล้วก็พยายามให้มันกระจายมันทั่วตัว,วมันสบายหวัวไหล่คอหน้าอกเอวท้องตะเพาแข่ขาไปยังไงสำรวจนี่ไปเรื่อยๆจิตของเรามันก็จะไปซึมซับเอาความสบายเข้าสู่น,นี่พอสบายมันก็เพลิน <c oughs> ใช่ไหมออกเพลินเดินแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจโอ ไอสิ่งที่เกิดขึ้นในกายนะเนี่ยในการที่เห็นข้อมูลตอาไๆเกิดขึ้นในกายแล้วเพลินทีนี้ก็ลิลเป็นธรรมปิติสักพักหนึ่งมันก็จะเบาสบายเป็นธรรมปิติธรรมหันษาดังนะนั้นในช่วงของการปฏิบัติขอให้อมาคุยกับคุณพรเมื่อาวานะเดินไปสักพักว่าจะเพลินเพลินแล้วจะง่วงบางเบือ่อบางเซงบางคิดบางใช่ไหม วิธีแก้บอกว่าให้รีเซ็ตบ่อยๆคือตั้งตั้งสติบ่อยๆในวันทำท่าใจเพลินปั๊บถอยออกมาในช่วงเดินมันเพลินอาะยืนทำในช่วงยืนทำมันเพลินอาะเดินถอยหลังช่วงถอยหลังมันเพลินอะเดินเร็วเดินเร็วมันเพลินอเดินหน้าเนี่ยเปลี่ยนสลับไปสมานี้บ่อยๆแล้วมันจะความรู้สึกตัวรับร้อมคือสัมผัสยะมันจะเข้มแข็งพอสัมผัสเข้มแข็งแล้วทีนี้มันก็เราเจ้าเพลินในธรรมะ เพลินในธรรมคาว่าเพลินในธรรมมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วจิตใจก็อิบอิบเอิมอ่อเออเอบอิมอ่อสภาวะที่มีความเบาอันนั้นเป็นธรรมปิติไม่ได้เพลินแล้วทีนี้มีความสุขอยู่แต่ไม่ได้เพลินแต่ว่าเป็นความสุขที่เกิดโดยธรรมเพราะพอรู้เห็นความเป็นจริงของกายแต่ถ้าเพลินที่นอกธรรมะเพมันเพลินไปกับอารมณ์แต่ไม่รู้เห็นข้อมูลที่เกิดขึ้นกักายมันก็เป็นนําไปสู่ตัว สุขทุกขเวทนาใช่ไหมเออนี่สำคัญนะตัวสุขเวทนานะั้นมันจะกลายเป็นตัวเป็นธรรมปิติตัวทุกขเวทนานะมันจะกลายเป็นอากุศลกร,ระทำขึ้นมาดังนั้นเองเราก็เข้าใจข้อมูลนี้ก็ง่ายขึ้นนะเ,เราหมดเวลาแล้ววันนี้เนาะขออนุทนาสาธุ